สวัสดียามเย็นครับผมครับ สวัสดี พี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผม วันนี้ จะไปเที่ยวลาวกันนะครับผม ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆครับผมครับ ลาวนะครับผมสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง สอง สี่ ห้า เด่น สี่ ห้า ครับผมตามสูตรห้าเด่นที่สุดครับผม ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ อขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องนะครับผมครับ ช่วยกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปครับผมครับ ช่องสัญญาไก่ย่างครับผมครับ มีแนวทางหวยรัฐบาลนะครับ บางทีก็ มีบันเทิงท่องเที่ยว สาระก็มีนะครับผม บางทีสาระอาจจะไม่มากนะครับ ก็ พยายาม นะครับ คือผมไม่ค่อยมีทักษะ นะครับ แต่ผมก็มีความสามารถ หลายๆอย่างเล็กๆน้อยๆจุกจิกหยุมหยิมนะครับ มีเพื่อนบางคนเขาแซวนะครับบอกว่า เฮ้ย อยากดังเหรอวะ ผมก็ยิ้มแต่ไม่ใช่ ผมตอบ ว่าไม่ใช่ผมอยากทำ ครับผมเออช่างก็เถอะไม่พูดนอกเรื่อง ครับผม จะสรุปให้อีกทีครับผม คือผมรู้อยู่ว่า ทุกคนทุกศาสตร์ทุกสาขาทุกอาชีพ เหมือนอย่างที่ท่านอาจารย์เฉลิม เหมือนกับท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เพื่อนพูดนะฮะ ทุกศาสตร์ทุกสาขาทุกอาชีพมีคนเก่งที่สุดมีคนรวยที่สุด นะฮะ ความสามารถของคนเรามันก็ไม่เท่ากัน อย่างคนรวยนะฮะ พูดถึงคนรวยนี่เรื่องของเขาช่างเขา แต่ผมยกขึ้นมาพูดเพราะว่าเอออย่างคนรวยนี่โอเคก็ยังมีคนรวยมาก คนรวยที่สุดอย่างเงี้ยฮะ เออช่างเขาเถอะไปเที่ยวลาวกัน สูตรสองตัวมาหนึ่งตัวสี่สูตรสี่ห้า ห้าหกหนึ่งสอง สี่ห้าเด่นที่สุดก็คือห้าครับผม เน้นๆนะครับสี่ห้ามาหนึ่งตัวครับผม ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆครับผม อ่าแล้วอีกสูตรหนึ่งนะฮะที่ที่ ผมบอกว่า เข้าข้ามปีนะฮะ คือสามงวดที่ผ่านมาก็เข้าติดต่อกันนะครับแล้วงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะฮะ ก็หลุด ถ้าเขาหลุดแล้วเขาจะมานะฮะ เด่นหนึ่ง เด่นสี่สี่ชน นะฮะ อันสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวสี่สูตรนี่รวมเลขหนึ่งสอง สี่ห้าหก หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก <coughs> สองสี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมครับเป็นเพียงการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขครับผม ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย ครับผม ชอบส่วนตัวนะครับ ชอบส่วนตัว ครับผมชอบส่วนตัว แล้วทีนี้ผมจะผสมสูตรเลยนะครับเลขเจ็ดตัวนะฮะ เลขเจ็ดตัวบนอย่างเดียว อันนี้ ว่ากันไปตามสูตรนะครับเนาะมาคำนวณให้พี่น้องดูนะครับ แล้วมีพี่คนหนึ่งนะฮะที่เป็น เอฟ ซี ติดตามทางเพจสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์นะครับ บอกพี่ขอเลขแปดตัวหน่อยก็ จัดให้พี่เขานะครับดูเล่นๆขำๆนะครับ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย ผมก็ ไปทำงานเรซินมานะครับ ถอดแบบเทกระถาง ทำเป็นงานอดิเรกครับผมครับแล้วก็ ทำงานหล่อเรซินนะฮะ เอ้า อ๋อมันเป็นร่อง อันนี้ชุดโต๊ะนะครับ คือพี่เขาขอมาก็จัดให้ นะครับผม <coughs> ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผมครับ ฝาก กดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผม ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ เด่นที่สุดวันนี้นะครับคือเลขห้า ตามสูตรนะครับเด่นที่สุดคือเลขห้าแต่ผมเนี่ยเน้นเน้น สี่กับห้ามาหนึ่งตัว ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผมครับ <coughs> สูตรนี้นะครับ เข้ายาวมาข้ามปีนะฮะ หนึ่งกับสี่นะครับ ชอบส่วนตัวครับผม <coughs> รอง ชอบส่วนตัวครับผม ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผมครับฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อไปนะครับ <coughs> ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ